ขยับขานิดนึง
หมดแก้วไปแล้วครับเมื่อกี้
ทำไมเราดูการแสดงหมายถึงว่าทำการแสดงมาเมื่อกี้หมดแก้วหรือว่า สูง
มันก็คือ ก็มันเป็นการเฉลิมฉลองอ่าเราก็เลยหมดแก้วไปเลยเพื่อเพื่อเป็นเรื่องที่ดี
อ๋อ อ่า
ใช่ครับ
ถามถึงการโหนสลิงที่มาเปิดตัว
อ่าตอนได้รับบีฟว่าต้องโหนเรา
ยังไงคะ
เตรียมใจทำใจหรือพร้อมใจ
เรา เราพร้อมยินยอมแก่การเปิดประสบการณ์ใหม่ครับผมเออถือว่า
จังหวะที่ลอยอยู่บนนั้นเป็นไง
ตื่นเต้นมากแล้วก็บอกเลยว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่แบบได้มาเปิดใหม่ได้มาเปิดโลกใหม่ที่นี่ครับผม
มันมีส่วนไหนที่แบบว่าอืมที่สุดไหมคะตอนสลิงเนี่ย
อืม อะไร
ที่สุดก็คือ ตอนที่เราโหนมาถึงถึงจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องโหนลงไป
อ่ะ อ่า
ทำไงก็ได้ให้เรายืนได้ตรงที่สุด
เออ
อ่า
อ่า
แต่เมื่อกี้ก็มีแอบ
มีวิววิว
อ่าอ่าดูหน้าหน้าเราหน้าเราดูแบบอืม
ใช่ เราต้องคีบลุกอ่าแต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมใช่
อ่าอ่า อ่าจริงๆพอขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วมองมาข้างล่างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจไปในตัวว่าว่าการที่เราได้เห็นแฟนคลับ ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ก้าวแรกของพวกเราจนถึงก้าวปัจจุบันทุกคนยังคงอยู่เหมือนเดิมมันรู้สึกตื้นตันใจมากๆครับที่ที่ยังมีเขาอยู่ตรงนี้
อืมก็คือ
ตกใจเสียงกรี๊ดไหมคะ
ตกใจแล้วก็พยายามอมยิ้มแล้วก็ยิ้มให้ได้มากใช่
ซ้อมซ้อมซ้อมเยอะไหมกว่าจะได้ขนาดนี้
ซ้อมเยอะมากซ้อมมามาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานเลยใช่แล้วก็พอห้างเปิดประมาณเจ็ดโมงมาแล้วมาเตรียม
โอ้โห ก็ก็คือมารอมารอตั้งแต่เมื่อวานจนรอถึงวันนี้
รอซ้อม มารอแล้วมานอนรอตั้งข้างหน้าเลยครับ
แต่แฟนคลับมาเชียร์เยอะมากเลยรู้สึกไงบ้าง
ก็อยากอยากจะขอบคุณเขามากๆเลยขอบคุณขอบคุณทุกๆการเดินทางจะมีเขาอยู่เสมอมันเป็นพลังพลังลับที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองกล้าที่จะพัฒนาแล้วก็กล้าที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆครับ
ติดติดใจไหมนะงานหน้ามีเอาอีกไหมของสลิงเนี่ย
งานหน้าถ้าสมมติมีแบบนี้อีกอาจจะได้ตีลังกาแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าทีแรกอะที่ไปฝึกประมาณคือว่าตีลังกาได้หรือเปล่า
โอ้โห
พี่ตีลังกาบนพื้นไปยังไม่ไหวเลยแต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆน่าจะได้
ตีลังกาเพิ่มค่าตัวนะ
อะ
ตีลังกาเพิ่มค่าตัว
ได้ใช่ต้องต้องฝากไปบอกพี่น้ำหวานด้วยครับ
ต้องมาอาทิตย์หนึ่งอ่ะลูกถ้างั้นอ่ะ
แต่แต่พูดแล้วนะว่าตีลังการอบหน้าต้องตีแล้วนะ
แน่นอนถ้าพี่ๆทุกคนมานี่ก็ไปแน่นอน
อ๋อ
แสดงว่าสองชั้นไม่พอต้องสามสี่ชั้นอย่างนี้เหรอ
โอ้น่าจะเป็นสนามสนามฟุตบอลไปเลย
จริงๆเรามีเป็นคนกลัวความสูงไหมหรือว่า
คือที่ไป ไปเล่น zipline มาที่ลาวมาก็คือตั้งแต่เรากล้าโหนสลิงหรือว่ากล้าที่จะเล่น zipline ที่ลาวเราก็ไม่กลัวอะไรแล้วอ่าเพราะมันสูงมาก
อ่ะ
ที่นู่นสูงมากนะที่เรา
ใช่เพราะมันได้ผ่านน้ำตกไปแล้วก็เออ
แต่ตอนนั้นเล่นกับพี่นุกป้าเล่นกับนุกเป้า
อ่าพอดีนุ๊กไม่ได้ไปแต่ไปกับครอบครัวไปกับคุณแม่ด้วยครับแต่คุณแม่ไม่ได้ไม่ได้เล่น
อ่าหลายคนบอกว่าตอนนี้ป๊ายปายแบบเป็นแบบแพงอะไรเงี้ยหล่อแพง
ฮะ หล่อแพงนั่งด้วยจากชุดที่ใส่ด้วย ตอนนี้ ไอเชือกสลิงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับ
อ่ะเมื่อกี้
แล้ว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 ก็มี step ด้วยพอลงมาก็ต้องเต้นกับแดนเซอร์ด้วย
ใช่มันเป็นท่าของโซซิโซซิโซ
เน่เน่ ผิวอยู่เด้อผิวอยู่เด้อ
ใช่
อ่ะแล้วเมื่อกี้มีดอกไม้ด้วย
ดอกไม้ชอบพิเศษ
ใช่ก็
คุณ
ขอบคุณคุณนุ๊กธนดลด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นก้าวเดินทางไหนๆหรือว่าจะเป็น ambassador อีก หลายๆตัวนะครับที่ที่ไปเป็นมาคุณนุ๊กธนดลยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ที่ให้กำลังใจเราเสมอแล้วก็ยินดีกับการเดินทาง
อย่างนุกติดงานแต่ติดงานแต่ก็ยังส่งดอกไม้มาเซอร์ไพรส์
ใช่ขอบคุณขอบคุณมากๆก็ไม่ว่าจะก้าวไหนๆก็ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกัน
เหมือนเขาอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาทำงาน
อืม ใช่ใช่ก็ถือว่า เวลา ไปจะบอกบอกนุกอยู่เสมอว่าถ้าเวลาที่เขาเดินไปไกลๆมากๆอ่ะถ้าหันหลังกลับมาจะเจอเราอยู่นะไม่ต้องคิดว่าไม่ต้องคิดว่าเดินคนเดียวหรือเดินแบบไม่มีเพื่อนยังคงมี
อย่างเขาให้กำลังใจยังไงบ้างวันนี้
ยังมี อันนี้ก็
ได้คุยกันไหม
ก็ก็มีการคุยกันบ้างเพราะว่าเพราะว่ามีการถ่ายงานเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาใช่ครับเราก็คุยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเป็นโอกาสที่เราได้รับเราก็ต้องเต็มที่กับในสิ่งที่ตัวเองได้รับครับ
ขนาดวันนั้นคอนเสิร์ตเราก็ยังไปให้เขาเอาดอกไม้ไปให้เขา
ใช่ไปไปเป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากแล้วก็เราสัมผัสได้เลยว่าคุณนุ๊กธนดลตื่นเต้นมากๆเราก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
อืมอืมอืม จริงๆมันมันเป็นคำสัญญาไหมหรือว่าแบบว่าเราต้องเคลียร์คิวเพื่อที่จะไป support คนคนหนึ่ง
มัน มันเป็นเป็นสิ่งเล็กๆที่เราอยากจะมอบให้ว่า ถึงจะไม่มีสิ่งของมากมายที่จะให้แต่เราจะเป็นไปเป็นกำลังใจให้กับทุกก้าวเดินของเขาครับ
อย่างล่าสุดเหมือนจะมีโปรเจกต์ต้าวานสี่ปีเป็นยังไงบ้าง
ใช่ มีโปรเจกต์ที่ผ่านมาของคอนเสิร์ตใช่ไหมครับอ่าก็ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเป็นเป็นอีกหนึ่ง moment ที่เป็นเป็นการเดินทางของพวกเราทุกคน
วันนี้โปรเจกต์เสื้อถ่ายเสื้อภาพเสื้อหรืออะไรอย่างงี้ยังไงบ้างคะ
อ่ะ ใช่เป็นการเป็นการโปรโมทการขายเสื้อใช่เป็นเป็นของเพจเจอช็อปสไตล์
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งผลงานของที่นุ๊กธนดลและป๊ายปายร่วมกันครับ
อืมอย่างในเรื่องของธุรกิจก็จะทำร่วมกันด้วยมีโปรเจกต์จะทำร่วมกันด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ จะมีโปรเจกต์คู่กันเรื่อยๆครับเพื่อแบบว่า มันเป็นสิ่งที่เราเดินทางมาด้วยกันเราก็เลยจะไม่ลืมจุดนี้ว่าเราเติบโตมาด้วยกันครับ
อ่าอย่างล่าสุดไปขึ้น
อืม
ลิเก
ลิเก
อ่าชุดลิเก
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ไงคะ
คือ พี่ๆหลายคนอาจจะเห็นว่าแต่งชุดลิเกมาแล้วอีกเป็นแบบเป็นแบบหนึ่งเลยแต่แต่ต้องขอบคุณพี่พี่สอนราม คือน่ารักมากแล้วก็ให้ให้การตอบรับแล้วก็สอนเราเป็นอย่างนี้ว่าอย่างนี้ได้นะลองเล่นอย่างนี้ดูลองรำแบบนี้แบบนี้
แต่แต่ละด้อม
สนุกมากแล้วก็ชอบด้วย
จริงๆมันมีมันมีความกังวลนะมาตอนที่ต้องไปใส่ชุดลิเกใส่ชุดเพชรแล้วร้องกลอน
มันมีความกังวลอยู่แล้วว่าเราไม่เคยไม่เคยที่จะใส่ชุดแล้วก็ไปเล่นกับลิเกโดยตรง อาจจะมีใส่ชุดใส่ชุดเล่นๆกันบ้างอ่าแต่ไม่เคยเป็นแบบกิจลักษณะก็เลยแบบตื่นเต้นมาก
อ่า
แต่ก็ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พี่ๆทุกคนในวงน่ารักมากครับ
แล้วแล้วมุกที่เล่นนี่คือแบบเตรียมกันมาหรือว่าเราคิดได้หรือยังไงคิดเองคิดสด
คิดสด คือถามพี่กันนะว่าพี่แล้วเราจะเล่นอะไรบนเวที อาจจะไม่เล่นลิเกนิดหน่อยอาจจะนับนับหนึ่งสองสามเฉยๆบ๊ะบ้ากันไปแค่นั้นพอ
อ๋อโบ๊ะบ๊ะกันไปเหรอ
พอไปหน้าเวทีจริงๆปุ๊บโอ้โหมาเป็นแบบเยอะแยะเลย มันมาแต่งไปได้เรื่อยๆใช่
อืมคน
มีมีมุกสดเราไหม
สดทุกทุกอย่างเลยยกเว้นนับหนึ่งสองสามอ่ะ
คืองัดทุกกระบวนท่าเหรอ
ใช่
เราจะ
เห็นแต่ละ
เหมือนมาถูกทางไหมเหมือน
เห็นแต่ละด้อมคือแบบว่ามาลัยร่วมแสนกันเลย
อ่ะ
จริงไหม
ก็ ใช่ครับ ก็มีมาลัยของพี่พี่ของพี่สอนรามด้วย แล้วก็ของนุปายด้วย
อ่า
มีพี่ๆทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีกับการที่เราร่วมโปรเจกต์ใหญ่ครั้งแรกใช่ครับ
อืมถูกไหมสู้กันสุดมากแต่ละด้อม
สู้สู้กันสุดไหมก็สุดมากครับขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณมาลัยทุกๆชิ้นแล้วก็ขอบคุณที่อ่าไม่ว่าจะใน live live stream ด้วย
อืม
แล้วก็ในเวที
แฟนคลับเราว่ายังไงบ้างกับการที่แบบมาลัยก็ต้องมาถึงปกติก็ถึงอยู่แล้ว
ปกติก็ถึงอยู่แล้ว พอไปในรอบลิเกก็ถึงมากกว่านี้อีกเออน่ารักมากขอบคุณทุกคนมากครับ
เอ อ อืมอืมจริงๆพอมันประสบความสำเร็จอย่างนี้มีเรียกร้องอีกไหมว่าอยากเห็นอีก
อาจจะไม่เรียกร้องอาจจะแค่อยากให้ทุกคนมาร่วมรับชมพร้อมกันหน้าหน้าเวทีมากกว่า
แสดงว่ายังมีอีก
อาจจะมีอีกแน่นอนใช่เริ่มเริ่มจะชอบการการที่เราได้ร่วมเล่นกับพี่ๆลิเกมันดูมันดูเปิดกว้างมาก
เริ่มติดใจแล้ว
เออ
คือมันดูเป็นตัวเองเลย
ๆครับ มันดูไปเรื่อยๆได้ดี <laughs>
เออ จะได้เห็นตัวเองในบนเวทีของพี่สอนรามว่าสอนรามน้ำเพชรไหม
คือ พี่เบลก็มีชวนอ่าพี่เบลก็ว่าว่างๆก็ไปไปเล่นด้วยกันได้ใช่ครับ
เออ เออรอติดตาม
เราติดตามใช่ครับ
ค่ะ
โอเค
โอเคจ้า
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ไป insert นิดนึงนะพี่ไป insert นิดนึงนะ
ไหนหัวใจกล้องพี่ออฟนี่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 ไลฟ์สดอยู่นี
ไม่ช่วยอ่ยู่
หวานเจี๊ยบ